สบายดีป้าลุงพบกับช่องน้องมิตรป้าลุง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน <coughs> นี่ น้องมิตรสิไป ตัดบั้งข้าวหลามป้าลุงตัดไม้มาเฮ็ดมาเฮ็ดบั้งข้าวหลามป้าลุง อยู่กอของน้องมิตรเองป้าลุง จักสิตัดได้หรือบ่ล่ะป้าลุง <coughs> ลมขนาด เด้กอตัวนี้แหละป้าลุง จักสิตัดได้หรือบ่มันลมขนาด หาเบิ่งนำกันป้าลุง ว่าน้องมิตรสิตัดได้หรือบ่ ป้าโต มีแต่น้ำแท้
สบายดีป้าลุง อันนี้ก็มาตัดบั้งข้าวหลามอยู่ป้าลุงเอ้ย หาผิด แม่นหาพิธีขึ้นอยู่ป้าลุง ก็ไผ่ก็หกหกป้าลุงเอ้ย นี่กำลังทางทางขึ้นป้าลุงเอ้ย เบิ่งทางขึ้นป้าลุงหกมาหาหกป้าลุงเอ้ย แสงแดด ปีนป้าลุงเอ้ย ไปตัดไม้เฮ็ดบั้งข้าวหลาม สิทางได้ป้าลุงเอ้ย
เดี๋ยวอย่าไปลุงมันลม
แม่นเสียวอยู่ป้าลุง พู
คนหนึ่งนะ
หมุนขึ้นป้าลุงเอ้ย ป้าลุง หมุนไปป้าลุงเอ้ย ตัดตัวน่ะบ่
แม่
อุ้ยอย่ามันทับลงมาหัวเลยป้าลุง เล็กกันเล็กกัน โอ้ป้าลุง โอ้ป้าลุงดึงลงมาเลยป้าลุงเอ้ยโอ้ โอ้ดึงคนเดียวอีก
ลงมาแล้วป้าลุง
แม่น โอ้ มากันสองคนป้าลุงเอ้ย ดึงคนเดียวน้องคิดเป็นตากล้อง
กล้องย่างอยู่ป้าลุง
แม่น ป้าลุง จักสิตัดหยังป้าลุงเอ้ยครึ่ง งัวกับป้าลุง
ว่าอยู่นี้กัน
ไว้อยู่นี่ว่าซะย่านแบกไปบ่ไหวป้าลุงเอ้ย
เอาตัวนี้แหละป้าลุง
แม่น
อ่า
พุ่นน่ะ ไปเบิ่งนำกันป้าลุงตอนอยู่เฮือนเด้อ
ดอกม่วงป้าลุงกำลังเป็นเลยป้าลุงกำลังเป็นดอกออก อืมดอกม่วงในข้างเฮือนนี่แหละป้าลุงต้นม่วงในข้างเฮือนแหละ แล้วก็มีผู้ยายนำผู้เขียวยาย ให้บ่าวตาเป็นผู้ เฮ็ดป้าลุงน้องมิตรไปตัดมา ให้บ่าวตาเป็นผู้เฮ็ด
สบายดีป้าลุง บ่าวตาสิ ตัดออกซะก่อน
ตัดออกซะก่อนป้าลุง
เกี้ยนอันนี้ซะก่อนแล้วก็ สิเกี้ยนเอา บ้อง สิสิเอาไปเฮ็ดบ้องข้าวหลาม
แม่น
เกี้ยนเอานี่เนาะ
มันสิบ่แห้งบ่
นั่นแหละจ้ะน้องคิดน้องคิด มานี่ มาเอามืออัดอันนี้ไว้
เอาขึ้นไปเทิงพุ่นติซะไปเฮ็ดอยู่เทิง
บ่ตัดตัดแล้วเอาขึ้นไปโลดบ่เป็นหยังดอก
บ่
อืม
อ่ะ
ย่านเลย ขี่ไม้ลงไป
ยังขึ้นทางน่ะ เห็นบังคลามปะลุงน้องมิตรก็บ่เคยเฮ็ดแต่ว่า ไปตัดไม้มาให้แล้วปะลุง
ลมสิเขา
บ่ขอดอก อันไปแล้ว
ขอแล้วก็
บ่ขอดอกคะแนนอย่าปีนกระเทิงอย่าปีนกระเทิง
จับด้วยนะ จับดูจับหนึ่ง
น้องกิดมาจับนำปะลุง นั่นน้องกิดจะปีนกระเทิงเด้อ
นี่
ปงลงรถ
บ่าวต้าว่าสิเฮ็ดนะนี่ สิปอกปอกเอาโลด สำหรับบ่าวต้าว่าได้ปะ
ลงเด้อ
นี่ จับน้องคิด
นั่นอย่าปีนขึ้นเทิงติ
นะ
ขี้ดินกับเขาได้น่ะ
ลิ้นมันก็ขาวแล้วนะ นี่นี่นี่จับนะนี่
จับนั่นนั่น
เออเจ้าก็เอามืออัดไว้เออ ตัวไหนน้ำ
อ่า
ลมเขาบนระเบิด
โอ้ยล้มเข่าบ่เป็นนั่งดอกเขาเข่าแบบเดียว
เขาแป๊บเดียว
จังไหนเขาเขาพันแล้วเขาขึ้นไปหา
แม่น
เมื่อนั้นมันก็ยังติดอยู่เด้
ถ้าถ้าเบิ่งปะลุงบัดนี้ตอนหายปะลุง
แมน
อืมบ่ตาหายแล้วปะลุงตอนนี้
หายเลยปะลุงเอ้ย หายลงไปเลย
ตัดก็เพื่อสิได้ปะลุง
มื้ออื่นเช้าผู้ใดสิสิเผาบังคลามน่ะ
มันลมแฮง แม่นมาไว้ มื้อแลงปะลุง มื้อเช้ามาเผาปะลุง
เฮาบ่ใส่เต็มพอเพื่อ
ว่าสิ
แต่มันซุก
บ่เต็มคัก
แม่น
มันซุก
ถ้ามาลุ้นกันมื้ออื่นปะลุงว่า
แม่
สิเป็นจั่งใด
แม่ใส่ซำนี้พอเพื่อเฮามาเพื่อมันยืนขึ้นมาบ่
แม่น
บัดเผาแล้วมันจังสิบ่ยากคือมื้อนั่นน่ะ เผาแล้วมันดูดออก
เผามันขึ้นมาหลายปะลุง
แม่น
มันดันขึ้นมา
เผาไหลมาชูเผาทั้งทั้งปากทั้งท้อง
เออได้ได้ เผาทั้งปากทั้งตอนยายกัน
ยายว่าเผาทางปากก่อน
มันเผาทั้งก้นน่ะมันรุนขึ้น
เออเผาทั้งปากก่อน
บ่ใส่ปานนั้นก็ได้พอแล้วส่ำนั้น
โอเค มาน้ำขิงบักใหญ่ๆแหละบอต้ามากมากแบบใหญ่ๆบึกๆนี่นะ
อ่า ไป คนละใหญ่แล้วบ่ตะมาก
ไปไปกินนะบ่เบิด
เรามีมาแล้วว่าบ่ได้
ไป <coughs> หาบั้งปะลุง พอแล้วส่ำนั้น
นี่นี่ จำนี่พอดี สิเอาไปใส่หน้ามา
เด้ปะลุง
อืม
เด้ บ่บ่ได้เอาเต็มคักปะลุง
ไม่เต็มครับ
น่าจะเหลือตัวนี้ท้อง มันหลายโพดป้าลุง
หลายโพด
ถ้าเบิ่งต้นมาป้าลุงบัดนี้ เราจะหาน้ำป้าลุงก่อน
ให้น้ำใส่ก่อนปะลุง นี่
ให้น้ำมาไว้
แม่น เด้ปดบอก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 ลงแล้วตอนนี้
อืม
เออ
เด้อ แล้วก็น้ำมันก็ซึมลงกับลุง
แม่นบ่ต้าโห้ยน้ำตาลใส่ทางปากได้
น้ำ
รู้สึกว่าแนวหายยังบ่อยากเวิร์กเอาแนวหายใหม่เอา
อ๋อบ่จะเอาแนวให้ใหม่ไปเลย หาลุงกันมื้ออื่นป้าลุงว่า สิเป็นจั่งใดเฮาสิพ้อมื้ออื่นป้าลุงมาหานี้น้องมิตรก็ได้ขอลาแล้วป้าลุงคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรในเด้อป้าลุง
ส่องบ่ต้านะเด้อปลาลุงฝากเป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้น้องมิตรแหน่ป้าลุงน้องมิตรก็
บ่ต้านะเด้อ
ช่วงนี้ก็ เรียนหนักป้าลุงเพราะว่าใกล้สิสอบภาคเรียนแล้วป้าลุง
สอบเสียงภาคเรียนหนึ่ง
แม่น พ้อกันคลิปหน้าป้าลุงสบายดี